สมัยต่อไปที่อยากจะมาพูดคุยแนะนำในวันนี้ก็คือศิลปะเขมรในประเทศไทย ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเราจะเรียกเป็นศิลปะสมัยลพบุรีนะฮะ ถ้าใครไปในกรมไปดูพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ยังมีใช้คำนี้อยู่ ก็นิดนิดเดียวสั้นๆนะฮะ ก็จะเป็นปัญหาเรื่องกลัวว่าเขมรเขาจะมายึดคืนอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งจริงๆมันคนละเรื่องกันนะครับ พบครั้งแรกที่เมืองลพบุรี และมันเป็นลักษณะของปราสาทเขมรนะฮะเขาก็เลยกำหนดเรียกเป็นสมัยลพบุรีตามหลักของการกำหนดชื่อเรียกศิลปะว่าพบที่ไหนก่อนเนี่ยก็ใช้เรียกนะ แต่ต่อมาเนี่ยตัว ศิลปะเขมรเนี่ยนะฮะหรือสมัยลพบุรีเนี่ยมันพบมากทางภาคอีสาน แล้วอายุเก่าไปตั้งถึงพุทธศตวรรษที่สิบสองเนี่ย เพราะฉะนั้นในหนังสือศิลปะในประเทศไทยเนี่ยผมก็จะใช้คำว่าศิลปะเขมรในประเทศไทย ส่วนคำว่าสมัยลพบุรีเนี่ยมีขึ้นจริงนะฮะ ก็คือเป็นสมัยหนึ่งของศิลปะในประเทศไทยที่เกิดขึ้นหลังวัฒนธรรมเขมรก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับ ตัวศิลปะเขมรในประเทศไทยเนี่ยเราจะนับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสองมาจนถึงครึ่งแรกพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะก็คือหมดสมัยบายน ส่วนตั้งแต่ครึ่งกลางพุทธศตวรรษที่สิบแปดจนไปถึง ปลายสิบเก้านี่แหละเป็นช่วงหลังวัฒนธรรมเขมร ก่อนสมัยอยุธยา อันเนี้ยเราน่าจะเรียกเป็นสมัยลพบุรีและมีศูนย์กลางอยู่ที่เมือง ลพบุรีจริงๆนะครับ แต่วันนี้จะพูดถึงผมจะใช้คำว่าศิลปะในเขมรในประเทศไทยนะครับ ตามที่ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ อายุก็อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสองไปถึงถึงพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับ เหตุที่แบ่งตามนี้ก็จะอิงกับศิลปะเขมรในประเทศกัมพูชาของเขานะฮะ แต่ในในศิลปะในประเทศไทยเนี่ยเราเราจะพบไม่ได้ไม่ได้มากเหมือนในเขมร แต่ถามว่า เราพบทุกสมัยไหม จากหลักฐานทางศิลปกรรมเนี่ยเราก็พบเกือบทุกสมัย และบางสมัยเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เอามาจากเขมรจริงๆก็ได้นะฮะ กลุ่มชนหรือกลุ่มคนอินเดียก็อาจจะมาสร้างขึ้นในยุคแรกๆในดินแดนไทยก็ได้นะครับ แต่โดยอนุโลมตอนนี้ก็เรียกเป็นศิลปะเขมรในประเทศไทยนะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสอง ถ้าโดยอายุเนี่ยก็จะร่วมสมัยกับทวารวดีนั่นแหละนะฮะ ทีนี้ความเป็นมาเนี่ยใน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 ไทยเนี่ยในหนังสือเนี่ยผมก็จะแบ่ง แบ่งเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะของเขมรก็มีสิบสี่สมัยนะตั้งแต่ก่อนเมืองพระนครนะพนมดาไพรกระเมงกำพงพระอะไรเนี่ยแต่ผมมา เขียนใหม่เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายโดยแบ่งตามอายุช่วงเวลานะก็จะแบ่งเป็นช่วงศตวรรษนะตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสองมาจนถึงสิบสี่ก็จะตรงกับสมัยก่อนเมืองพระนครและหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงพุทธศตวรรษที่สิบห้าช่วงพุทธศตวรรษที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะก็จะไล่ลำดับไปนะจะทำให้เข้าใจในเนื้อหาเนี่ยได้ได้มากขึ้นไม่ต้องไปดูถึงสิบสี่สมัยและโดยหลักฐานของศิลปะเนี่ยนะในยุคแรกๆเนี่ยนะฮะช่วงก่อนเมืองพระนครเนี่ยเราพบในดินแดนไทยเหลือหลักฐานอยู่น้อยมากนะฮะเช่นแถบจันทบุรีปราจีนบุรีแล้วก็แถวที่สุรินทร์อย่างเงี้ยที่เราพบหลักฐานของพวกปราสาททับหลังหรือหน้าบันในศิลปะเขมรก่อนเมืองพระนครแล้วก็พวกประติมากรรมกลุ่มลำปลายมาศอะไรเนี่ยเราก็จะพบอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ช่วงนี้นะถือเป็นช่วงก่อนเมืองพระนครก็ก็มีหลักฐานอยู่นะครับส่วนที่ช่วงต่อมาช่วงสมัยพระโคบาแคงเกาะแกเนี่ยช่วงพุทธศตวรรษที่สิบห้าเนี่ยเราก็จะพบหลักฐานอยู่บ้างโดยเฉพาะพวกทับหลังที่มันเป็นหินที่ยังเหลือหลักฐานอยู่หลักฐานในสมัยเกาะแกที่ถือว่าเก่าที่เป็นปราสาทเขมรที่เก่าสุดในภาคกลางก็คือที่ลพบุรีนะฮะเทวสถานปรางแขกอันนี้อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบห้านะครับเรามาพบหลักฐานของวัฒนธรรมเขมรที่ที่มากที่สุดเนี่ยคือในช่วงสามสมัยสุดท้ายของศิลปะเขมรนะฮะก็คือช่วงสมัยบาปวน นครวัดและก็บายนนะฮะ นะบาปวนเนี่ยเราเพิ่มเริ่มพบมากนะศาสนสถานที่และก็เหลือหลักฐานอยู่นะกลุ่มแถวตะเข็บชายแดนตั้งแต่ปราสาทตาเมือนสะดอกก๊อกธมเนี่ยนะฮะปราสาทพวกสระกำแพงใหญ่อะไรเนี่ยพวกนี้จะเป็นรุ่นสมัยบาปวนช่วงพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงต้นสิบเจ็ดทั้งหมดนะอันนี้เป็นปราสาทที่เราศึกษาได้แล้วที่เราพบมากและมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็คือในสมัยนครวัดนะเราคงรู้จักนะฮะพิมายพนมรุ้งนะฮะศรีขอรภูมิอะไรเนี่ยอันนี้คือช่วงสมัยนครวัดช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด ที่มีหลักฐานชัดและ ในตัวศิลปะเขมรที่พบในประเทศไทยอย่างเช่นพิมายพนมรุ้งเนี่ยเราถือว่าเป็นศาสนสถานที่โดดเด่นมาก พิมายเป็นตัวแทนของปราสาทในสมัยนครวัด ที่อยู่บนพื้นที่ราบที่ใหญ่ที่สุดส่วนพนมรุ้งเป็นศาสนสถานที่อยู่บนภูเขาที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยแล้วก็หลักฐานของการสร้างทั้งพิมายพนมรุ้งเนี่ยมีจารึกที่กล่าวถึงผู้สร้างไว้ชัดอย่างเช่นที่พิมายเนี่ยเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่หกนะสร้างแล้วที่พิมายเนี่ย เป็นศาสนสถานในมหายานในขณะที่นครวัดที่ศิลปะเขมรในในเมืองพระนครเนี่ยเขาเป็นฮินดูอย่างเงี้ยแสดงว่ากลุ่มที่มาสร้างตรงนี้อาจจะ มีการปกครองหรือการเลือกศาสนาที่เป็นเอกเทศไม่ขึ้นต่อส่วนกลางก็ได้อันนี้ก็ถือเป็นลักษณะ เด่นของความเชื่อทางศาสนา รวมทั้งรูปแบบศิลปะเนี่ยนะฮะก็จะมีลักษณะเฉพาะของศิลปะเขมรที่พบในประเทศไทยที่จะต่างจากเมืองพระนครของเขาด้วยก็ได้นะฮะแล้วก็ที่พนมรุ้งก็เหมือนกันเป็นศาสนสถานหลังโดดๆที่อยู่บนเขาที่งดงามมากอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของศิลปะเขมรที่พบในประเทศไทยช่วงนครวัด ส่วนสมัยบายนอย่างเงี้ยสมัยสุดท้ายของอาณาจักรเขมรโบราณเนี่ยนะฮะช่วงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีหลักฐานที่เป็นสมัยบายน ชัดๆอยู่มากโดยเฉพาะในภาคกลางของประเทศไทยนะฮะก็คือที่ลพบุรีเพชรบุรีราชบุรีอะไรเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับการตีความว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องกับจารึกปราสาทพระขันอำนาจทางการเมืองของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่แผ่เข้ามาถึงภาคกลางมีจารึกกล่าวถึงชื่อเมืองต่างๆนะฮะพระวปุระราชาปุระวัชรปุระเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเส้นทางการขยายอำนาจของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมาทางตะวันตกเพื่อจะออกไป ทะเลอันดามันเราไปพบหลักฐานปราสาทในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็คือปราสาทเมืองสิงห์ที่อยู่ทางตะวันตกอะไรเนี่ยอาจจะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์โบราณที่พระองค์เคยแผ่อำนาจเข้ามาถึงก็ได้และเหนือสุดก็ขึ้นไปถึงสุโขทัยนะวัดพระพายหลวงวัดเจ้าจันทร์ที่ศรีสัชนาลัยเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมเขมรที่ขึ้นไปสูงสุดเหนือสุดของประเทศไทยแล้วก็เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์สุโขทัยในยุคต้นด้วยอะไรเงี้ยนี่ก็คือความเป็นมาของรูปแบบศิลปะที่ในช่วงของเขมรในประเทศไทยนะฮะที่เป็นตัวอย่างชัดมากๆก็คือพวกประติมากรรมนะแล้วก็พวกทับหลังซึ่งการศึกษาศิลปะเขมรในประเทศไทยเนี่ยตัวทับหลังเนี่ยจะเป็นตัว บอกทั้งรูปแบบศิลปะบอกทั้งอายุสมัยรวมทั้งการตีความบนภาพสลักเนี่ยบอกได้ว่าศาสนสถานหลังนั้นขึ้นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นตัวทับหลังก็เหลืออยู่ค่อนข้างมากที่ใช้เป็นเป็นตัวอย่างในการศึกษาเพราะฉะนั้นในหนังสือเนี่ยผมก็จะแบ่งนะฮะตัวสถาปัตย์นะพูดไปแล้วนะตัวทับหลังนะวิธีดูสมัยต่างๆมีพัฒนาการซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยในดินแดนไทยเราก็พบทับหลังเกือบครบทุกสมัยของศิลปะเขมรนะฮะตั้งแต่ สมโบไพรกุมาจนถึงสมัยบายนเนี่ยนะฮะเราก็พบเกือบทุกสมัยบางสมัยอาจจะขาดไปบ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวทับหลังก็เป็นตัวตัวอย่างสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือประติมากรรมนะประติมากรรมของเขมรเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วประติมากรรมเขมรเนี่ยเป็นของที่หายากนะฮะมี คุณค่ามากนะหายากแล้วก็สลักเฉพาะชิ้นเพราะฉะนั้นเราก็พบไม่ค่อยมากเหลือหลักฐานไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเราก็พบตั้งแต่สมัยแรกนะสมัยสมโบไพกุเนี่ยเราก็มีตัวอย่างนะไพกระเมงกำพงพระเนี่ยเราก็เจอนะพวกประติมากรรมสำริดนะคงเคยได้ยินนะประติมากรรมสำริดจากบ้านฝ้ายนะที่บอกพบหลายร้อยชิ้นเนี่ยแล้วก็สูญหายไปหมดเนี่ยแต่เหลือในประเทศไทยเราเนี่ยสามชิ้นอะไรเนี่ยก็เป็นประติมากรรมรูปพระโพธิสัตว์สำริดอันนี้ก็สำคัญมากๆในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ นะส่วนช่วง สิบห้า สิบหกเนี่ยสิบห้าเนี่ยพบน้อยนะพวกบาแคงกอบแกแปรรูปอะไรเนี่ยในบ้านเราจะเจอพวกประติมากรรมบาแคงพระโคเนี่ยบ้างบางชิ้นนะที่เรามาเริ่มพบมากๆก็คือสมัยบาปวนนะฮะก็คือช่วงพุทธศตวรรษที่สิบหกนะเราเจอทั้งเทวสตรีอิศวรอะไรเนี่ยประติมากรรมเทวรูปสำคัญเราก็เจอ นะฮะแล้วก็ที่พบมากๆก็คือในสมัยนครวัดกับบายน นะนครวัดเนี่ยเราเราพบทั้งพระพุทธรูปแล้วก็พวกเทวรูปด้วยนะฮะที่พบมากในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระพุทธรูปนาคปรกนะเพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีดูนะฮะอย่างสามสมัยสุดท้ายเนี่ยผมจะเน้นให้ดูให้เป็นนะฮะว่าบาปวนนครวัดบายนเนี่ยดูอย่างไรนะทั้งกลุ่มเทวรูปและกลุ่มพระพุทธรูปซึ่งจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะดูง่ายๆคืออย่างนครวัดเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ทรงนิยมทรงเครื่องอย่างเช่นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะฮะมีเสิร์ชมีมงกุฎทรงกรวยนาคปรกก็บางครั้งนาคก็ทรงเครื่องด้วยนะฮะพุทธรูปก็จะทรงกลองสออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทรงเครื่องนะฮะวิธีดูศิลปะเขมรที่ง่ายมากโดยเฉพาะประติมากรรมเนี่ยนะฮะ จะมีลักษณะความเป็นเขมร ชัดมากอย่างเช่นหน้าสี่เหลี่ยมพระพักตร์สี่เหลี่ยมพระเนตรเปิดมองตรงคิ้วต่อเข่งขรึมปากอดพระโอษฐ์แบะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของพระพุทธรูปหรือเทวรูปเขมรอาจจะสอดคล้องกับหน้าตาของคนเขมรนะค่อนข้างจะเคร่งขรึมอะไรสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นวิธีดูที่ในรายละเอียดส่วนศิลปะสมัยสุดท้ายเนี่ยเป็นประติมากรรมที่น่าสนใจนะคือในสมัยบายนเพราะสมัยบายนเป็นสมัยเดียวที่ให้ความสำคัญกับพุทธศาสนามหายานในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่เปลี่ยนศาสนามาเป็นมหายานทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีงานศิลปะเขาบอกว่าศิลปะเขมรเนี่ยทุกสมัยเนี่ยเคร่งขรึมมีสมัยเดียวที่ยิ้มก็คือสมัยบายนนะนั้นจะมีลักษณะที่ต่างออกไปจากสมัยอื่นนะพระเนตรเหลือบลงต่ำ นะพระโอษฐ์หนาและแสดงอาการยิ้ม ยิ้มแบบคนใจดีหรือการทำสมาธิจนมีศัพท์เฉพาะที่เรียกว่ายิ้มแบบบายนอะไรเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของสมัย บายนนะแต่เขาบอกว่า สมัยบายนประติมากรรมเนี่ยจะสลักได้ไม่ค่อยงามนะฝีมือช่างอาจจะเร่งรีบนะสลักแย่ลงนะอย่างเช่นสัดส่วนนะไม่ได้นะหรือขา ท่อนขาใหญ่เกินอะไรเนี่ยพวกรายละเอียดนะลวดลายก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ที่หน้าเนี่ยจะสวยพระพักตร์จะสวยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อสังเกตของของศิลปะสมัยบายนที่เป็นสมัยสุดท้ายเพราะหลังจากนั้นเขมรหลังสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็จากเขมรโบราณก็ล่มสลายลงนะเกิดการแตกแยกกันก็หมดไปเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเขมรก็จะสิ้นสุดลงเขมรในไทยก็จะหมดไปพร้อมกับเขมรในในประเทศกัมพูชานะก็คือช่วงกลางพุทธศตวรรษที่สิบแปดเนี่ยช่วงนี้เองเนี่ยนะก็ทำให้กลุ่มคนในในดินแดนไทยนะนะที่อาจจะเคยอยู่ในภายใต้การปกครองอยู่ในอิทธิพลของเขมรเนี่ยก็ค่อยๆสถาปนาตัวเองขึ้นมาอย่างอย่างเช่นกลุ่มคนภาคกลางก็คือเกิดสมัยลพบุรีนะอาจจะมีศูนย์กลางอยู่ที่ลพบุรีนะฮะแล้วกลุ่มนี้เองก็จะค่อยๆพัฒนามาเป็น อยุธยาในเวลาต่อมา กลุ่มคนภาคเหนือก็จะเกิดอาณาจักรหริภุญชัยเกิดขึ้นเกิดสุโขทัยเกิดขึ้นหลังจากเขมรเสื่อมไปแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะสัมพันธ์กับประวัติศาสตร์ในยุคต้นๆของสุโขทัยที่ว่ามีการขับไล่ขอมสบาดโขนลำพงออกไปอะไรเนี่ยเนี่ยทำให้เห็นว่าวัฒนธรรมเขมรนะฮะหมดไปในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่สิบแปดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวอย่างของที่เขียนไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ศิลปะในประเทศไทยก็คือเล่มนี้นะครับที่พิมพ์โดยสำนักพิมพ์เมืองโบราณนะครับแล้วก็ได้รางวัลหนังสือดีเด่นนะฮะในงานหนังสือ สัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับต่อเนื่องจากเขมรในประเทศไทยที่เกริ่นไปแล้วว่าผมได้แยกออกเป็นสองสมัยนะแต่เดิมเนี่ยพอเราพูดถึงศิลปะเขมรที่พบในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยจะใช้คำว่าสมัยลพบุรีนะฮะแต่ในงานของผมเนี่ยผมพบว่าควรจะแยกแยกกล่าวให้ชัดนะว่าส่วนที่เป็นวัฒนธรรมเขมรเนี่ยเราควรจะเรียกว่าศิลปะเขมรในประเทศไทยนะฮะช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสองมาจนถึงกลางพุทธศตวรรษที่สิบแปดแต่นี่ในช่วงที่เป็นสมัยลพบุรีที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะฮะก็คือช่วงตั้งแต่กลางพุทธศตวรรษที่สิบแปดเนี่ยไปจนถึงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้าเข้าใจง่ายๆก็คือช่วง หลังวัฒนธรรมเขมรและก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาซึ่งจริงๆเนี่ยช่วงช่วงนี้มันเป็นช่วงของประวัติศาสตร์ที่บางคนบอกยุคมืดอ่ะคือมันเป็นช่วงที่ที่ขาดตอนเพราะวัฒนธรรมเขมรเราเรารู้แล้วว่าหมดไปช่วงกลางพุทธศตวรรษที่สิบแปดแล้วเรามาเริ่มต้นกรุงศรีอยุธยาเนี่ยในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้า แต่มันมีหลักฐานทางศิลปกรรมเกิดขึ้นในภาคกลางของประเทศไทยอยู่เช่นที่ลพบุรีที่สรรบุรีนะฮะแต่เดิมเนี่ยเราก็เรียกเป็นศิลปะอู่ทองกันเพราะเราเชื่อว่าไปผูกกับว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยมาจาก เมืองอู่ทองเพราะมันมีศิลปะที่ไม่ใช่เขมรแล้วก็ก่อนอยุธยาเราก็เลยไปเรียกศิลปะ อู่ทองไปด้วยซึ่งปัจจุบันเราก็ตรวจสอบเลยว่าไม่ใช่ไม่มีนะฮะศิลปะอู่ทองอู่ทองนั้นร้างไปตั้งแต่ หมดวัฒนธรรมทวารวดีก็คือสามร้อยปีก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาใช่ไหมฮะแต่เนี้ย ถามว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยมาจากไหนนะฮะก็จะมีหลายทฤษฎีนะแต่โดยหลักฐานทางศิลปกรรมเนี่ยนะฮะเราเชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยอาจจะเคลื่อนย้ายหรืออพยพผู้คนมาจากลพบุรีก็ได้เพราะมีหลักฐานของงานศิลปะในยุคต้นสุโขทัยนะอย่างเช่นเรื่องแผนผังเรื่องของปรางเรื่องของพระพุทธรูปเนี่ยสืบทอดมาจาก ลพบุรีเลยนะเพราะฉะนั้นข้อสันนิษฐานเนี่ยก็น่าจะมาจากลพบุรีนี่ถ้าเราย้อนไปดูว่าที่ที่ลพบุรีเนี่ยมีหลักฐานที่สำคัญก็คืองานศิลปกรรม นะโดยเฉพาะปรางวัดมหาธาตุวัดนครโกษาเนี่ยรูปลารูปแบบลวดลายของลักษณะปรางหรือแม้แต่พระพุทธรูปเนี่ยเราพบว่า มีพุทธรูปกลุ่มใหญ่เลยที่ไม่ใช่ศิลปะเขมร และ ไม่ใช่อยุธยาเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวตัวงานศิลปกรรมตรงนี้นะ เกิดขึ้นในช่วงประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา ก็มีนักวิชาการอย่างเช่นอาจารย์ชองบัวสริเย่นะอาจารย์สันตินะวูดเวิร์ดเนี่ยท่านก็ศึกษาวิเคราะห์ทั้งรูปแบบลวดลายแล้วก็ให้ข้อสันนิษฐานว่า ตรงนี้มีงานศิลปะเกิดขึ้นนะโดยกลุ่มคนในภาคกลางเนี่ยสร้างขึ้นมีการตรวจสอบเอกสารว่ามีการกล่าวถึงในเอกสารจีนว่ามีส่งนะคนจากระโวเนี่ยส่งราชบรรณาการไปอย่างน้อยประมาณสามครั้งและอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆคือช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้าการส่งเครื่องราชบรรณาการไปเนี่ยแสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้น่าจะเป็น อาณาจักรเพราะฉะนั้นหลักฐานจากตัวศิลปกรรมก็ดีโบราณสถานก็ดีแล้วก็หลักฐานในจดหมายเหตุจีนเนี่ยสักสามครั้งที่ที่ส่งไปเนี่ยก็แสดงเห็นว่า บริเวณนี้มีอาณาจักรเกิดขึ้นมีงานศิลปะเกิดขึ้นนะและน่าจะเป็นที่มาของที่ผมใช้คำว่า ประวัติศาสตร์ในช่วงสมัยลพบุรีและก็น่าจะมีงานศิลปะ ที่เรียกว่าสมัยลพบุรีจริงๆเกิดขึ้น บริเวณภาคกลางในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่สิบแปดถึงพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะนั้นก็อย่าไปสับสนนะกับคำว่าสมัยลพบุรีเดิมกับที่ผมกำหนดใช้ใหม่นะอันนี้เป็นงานของกลุ่มช่างที่เกิดขึ้นที่นี่แต่นี้ตัวสำคัญที่ใช้เป็นหลักฐานที่จะอธิบายนะฮะก็คือตัว งานศิลปะก็คือโบราณสถานที่เราพบอย่างเช่นที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีเนี่ยเราก็จะมีปรางประธานแล้วก็มีปรางหมายเลขสิบหกคอ ที่โดยความเห็นเนี่ยถ้าเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกับปราสาทเขมรมีความใกล้เคียงกับปราสาทเขมรแต่ไม่ใช่ปราสาทเขมรแล้วนะอย่างแรกก็คือรูปแบบศิลปะเนี่ยมีวิวัฒนาการนะเป็นปรางแล้วนะคืออย่างแรกก็คือดูง่ายๆคือมีวิวัฒนาการที่สูงขึ้นเพิ่มฐานขึ้นเรือนชั้นซ้อนที่เพิ่มมากขึ้นนะอันเนี้ย ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่เขมรนะโดยเฉพาะทับหลัง ใช้เป็นงานปูนปั้นซึ่งในวัฒนธรรมเขมรเขาจะต้องเป็นหินเสมอและลวดลายก็กลายมาแล้วโดยเฉพาะลวดลายที่ประดับปรางอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามีความใกล้เคียงกับเขมรมากแต่ไม่ใช่เขมรแล้วนะครับอันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างของการกำหนดอายุว่าไม่ใช่เขมร แล้วก็ก่อนอยุธยาแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับอยุธยา นะ อันนั้นก็คือรูปแบบศิลปะทีนี้เรามาดูเรื่องหน้าที่เราจะพบได้ว่าทำไมเรียกปรางทำไมไม่เรียกปราสาทแบบเขมรนะปรางก็คือเจดีย์ทรงปราง หน้าที่ของตัว อาคารหลังนี้นะเอามาใช้ในหน้าที่ของเจดีย์เจดีย์ก็คือที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแสดงว่าอันนี้มาสร้างเป็นวัดในพุทธศาสนานะเพราะ มันจะสัมพันธ์กับแผนผังที่มีเจดีย์ประธานมีวิหารหลวงด้านหน้าและมีพระอุโบสถอยู่ด้านหลังมีระเบียงคดล้อมรอบซึ่งเป็นแผนผังต้นแบบที่ สืบทอดมาจากเขมรก็จริงแต่ของเขมรก็ไม่มีวิหารหลวงกับไม่มีโบสถ์เพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็นตัวอย่างของแผนผังในยุคแรกของวัฒนธรรมทางศาสนา ที่เราพบที่ลพบุรีแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับอยุธยาตอนต้นเนี่ยมันมันจะสัมพันธ์กันตรงนี้เราจึงกำหนดว่าอันนี้เป็นงานศิลปะของกลุ่มคนที่อยู่ในภาคกลางตรงนี้ที่สร้างขึ้นมาและอาจจะเปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนาแบบเถรวาทแล้วก็ได้นะที่ไม่ใช่วัฒนธรรมเขมรแล้วนะครับตัวอย่างที่ชัดอีกองค์หนึ่งก็คือปรางหมายเลขสิบหกคออย่างเงี้ยที่ที่อยู่ในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเหมือนกันถือเป็น ตัวอย่างของปรางที่ไม่ได้ถูกซ่อมเลยนะฮะทั้งรูปแบบของปรางระบบเรือนชั้นซ้อนนะฮะหน้าหน้าปักที่กลายเป็นกลีบขนุนและลวดลายที่สำคัญที่เรากำหนดอายุได้เลยว่ามันเป็นช่วงหลังเขมรและก่อนอยุธยาเนี่ยเราก็ใช้เป็นตัวอย่างของการกำหนดอายุกับอีกแห่งหนึ่งก็คือปรางที่วัดนครโกษาซึ่งจะเป็นงานที่สืบสืบต่อมาจากปรางหมายเลขสิบหกและทั้งหมดเนี่ยพวกปรางเนี่ยก็จะเป็นต้นแบบให้กับปรางในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับเราจึงกำหนดว่าเนี่ยมันเป็นงานในช่วงสมัยลพบุรีกับตัวอย่างที่เราพบมากๆเลยก็คือตัวประติมากรรมก็คือพระพุทธรูปนะงั้นพระพุทธรูปเนี่ยมันจะมีงานที่ที่แบ่งออกเป็นสัก สองสาม กลุ่มนะฮะกลุ่มหลักๆก็คืองานที่สืบทอดมาจากสมัยนครวัดนะพวกพระพุทธรูปนาคปรกพระพุทธรูปสำริดขนาดเล็กอะไรเนี่ยเราก็จะพบว่ามีงานที่สืบทอดมาจาก นครวัดกับอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คืออิทธิพลบายนที่สืบทอดมาเราจะพบลักษณะเด่นของพระพุทธรูปในสมัยลพบุรีคือกลุ่มพระพุทธรูปนาคปรกที่สร้างเป็นจำนวนมากและมีขนาดใหญ่มากที่เราพบที่เมืองลพบุรีแล้วก็บางส่วนไปพบที่เมืองสรรบุรีเนี่ยฮะจะมีลักษณะใกล้เคียงกับศิลปะบายนเช่นพระเนตรปิดเหลือบลงต่ำชอบทำนาคปรกขนดนาคสามชั้นอะไรเนี่ยนะฮะแต่ เราแบ่งได้ว่าอันนี้เป็นฝีมือช่างของภาคกลางที่ไม่ใช่บายนแล้วเพราะบายนจะมีสัดส่วนที่เตี้ยนะพระพักตร์สั้นเตี้ยนาคที่เตี้ยแต่ถ้าเป็นสมัยลพบุรีแล้วเนี่ยจะขยายยืดสูงทุกอย่างจะยืดสูงหมดพระพักตร์ยืดสูงพระวรกายยืดสูงตัวนาคก็จะสูงตามอาจจะเป็นเรื่องของหน้าตา ของคนในภาคกลางอันนี้แหละแสดงให้เห็นว่าช่างที่สลักหินเนี่ยเป็นช่างที่ต่อเนื่องมาจากบายนนะแต่มาทำงานศิลปะของตัวเองเราก็จะกำหนดว่าเนี่ยเป็นศิลปะสมัยลพบุรีแล้วก็จะให้อิทธิพลต่อไปยังอยุธยาตอนตอนต้นนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพระพุทธรูปที่เราเรียกว่าอู่ทองรุ่นที่หนึ่งนะฮะอู่ทองรุ่นที่หนึ่งเนี่ยก็เป็น เป็นต้นแบบให้กับ อู่ทองรุ่นที่สองในสมัยอยุธยาตอนต้นเป็นงานที่สืบทอดมาจากเขมรในสายนครวัดแต่พัฒนามาเป็นรูปแบบเฉพาะของตัวเองเช่นเอามงกุฎออกเอาเซิร์ตออกนะก็จะเหลือ เหลือตัวกรวยที่เป็นอุศนีสะเนี่ยนะฮะแล้วต่อมาก็จะเริ่มมีรัศมีเป็นดอกบัวตูมขึ้นอะไรแต่หน้าตาก็ยังเป็นเขมรเช่นพระพักตร์สี่เหลี่ยมมีแข้งคมอะไรเนี่ยก็ยังเป็นอิทธิพลเขมรที่ตกค้างอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่าแบบอู่ทองรุ่นที่หนึ่งเนี่ยเรียกตามแบบเดิมนะฮะแต่จริงๆแล้วก็คืออยู่ในสมัยลพบุรีแล้วนะฮะและจะเป็นต้นแบบให้กับอู่ทองสองนะก็คืออู่ทองสองเนี่ยเราจะจัดอยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้นเป็นงานที่สืบต่อกันเพราะฉะนั้นโดยหลักฐานของสมัยลพบุรีแม้ว่าจะเกิดขึ้นช่วงสั้นๆในภาคกลางเนี่ยแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นต้นแบบให้กับอยุธยาทั้งเรื่องของแผนผังเรื่องของปรางเรื่องของพระพุทธรูป มันก็เลยโยงมาถึงแนวความคิดว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากไหนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะฮะถ้าเราบอกว่าไม่มีหลักฐานตำนานพงศาวดารประวัติศาสตร์อื่นนะเราใช้ถ้าเราใช้หลักฐานทางศิลปกรรมเนี่ยก็จะตอบได้ระดับหนึ่งว่าพระเจ้าอู่ทองน่าจะ มาจากลพบุรีได้นะฮะก็คือการอพยพก็คือย้ายเมืองหลวงนั่นเองเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งรูปแบบของเจดีย์รูปแบบของแผนผังวัดแรกที่พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาคือวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยแทบจะถ่ายแบบมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี และพอพระองค์ขึ้นครองราชย์แล้วนะก็สถาปนาพระราชโอรสคือพระราเมศวรไป ครองเมืองลพบุรีในฐานะเมืองอาจจะเป็นเมืองลูกหลวงก็ได้ให้ความสำคัญกับเมืองลพบุรีอยู่โดยสรุปก็คือมี สมัยลพบุรีทางประวัติศาสตร์แล้วก็มีศิลปะสมัยลพบุรี เกิดขึ้นในช่วงภาคกลางของประเทศไทยนะช่วงกลางพุทธศตวรรษที่สิบแปดมาจนถึงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้าครับ ก็อ่านได้นะ <laughs> ใน ในในเล่มนี้นะฮะจะรวมไว้ทั้งหมดทั้งเรื่องของ ตั้งแต่ชื่อเรียกนะฮะการแบ่งชื่อเรียกระหว่างเขมร ในประเทศไทยกับสมัยลพบุรีเนี่ยอันนี้ต้องต้องอธิบายชัดนิดนึงแล้วก็ช่วงเวลาแล้วก็การแบ่งรูปแบบศิลปะนะครับในประวัติศาสตร์ศิลปะในประเทศไทยนะครับ